ลิซ่า Blackpink โชว์สเต็ปแดนซ์ร่วมกับรุ่นพี่ซึงฮุนวินเนอร์เรียกว่าสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมากค่ะ เมื่อลิซ่า Blackpink และซึงฮุนวินเนอร์สองนักเต้นเท้าไฟแห่ง YG ได้โชว์ทักษะอันยอดเยี่ยมร่วมกันในเพลง Money ค่ะ ซึ่งเพลง Money ก็เป็นเพลง B-side ในอัลบั้มเดี่ยวของน้องลิซ่า Blackpink ที่มีชื่อว่า Lalisa และเพลงดังกล่าวก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากไม่แพ้เพลงไตเติลซึ่งความสำเร็จของเพลง Money ส่วนหนึ่งก็มาจากการออกแบบท่าเต้นที่น่าติดตามค่ะ และเมื่อเร็วๆนี้ค่ะน้องลิซ่าก็ได้ cover เพลง Money กับรุ่นพี่ร่วมค่ายของเธออีซึงฮุนวินเนอร์และหลังจากเสร็จสิ้นการรับราชการทหารอีซึงฮุนได้แสดงกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นมากขึ้นบนโซเชียลมีเดียซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะหนุ่มซึงฮุนก็เพิ่งโพสต์ภาพน้องลิซ่ากำลังอุ้มน้องหมาของตัวเอง ก่อนที่ต่อมาจะโพสต์คลิปเต้น cover เพลงฮิตของน้องลิซ่าอย่าง Money ด้วยกัน โดยวิดีโอเต้นล่าสุดกับลิซ่าถูกโพสต์บนอินสตาแกรมของซึงฮุนในช่วงเริ่มต้นของวิดีโอ ซึ่งเขาก็ปรากฏตัวพร้อมกับปืนเงินเรียกความสนใจจากผู้ชมได้เป็นอย่างดีค่ะ และทั้งซึงฮุนและน้องลิซ่าก็ได้โชว์ท่าเต้นที่สมบูรณ์แบบในเพลง Money ซึ่งการโชว์สเต็ปแดนซ์ของทั้งคู่ในครั้งนี้ ก็เรียกเสียงฮือฮาและความตื่นเต้นให้กับแฟนๆทั่วโลกเป็นอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะเมื่อปล่อยไปใน TikTok ค่ะ ตอนนี้ก็มียอดวิวเกือบ 450,000 ครั้ง และช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของวิดีโอคือตอนจบของซึงฮุน ซึ่งก็ทำให้น้องลิซ่าถึงกับหัวเราะเมื่อซึงฮุนได้เต้นฟรีสไตล์ด้วยท่าเต้นที่แสนเร้าใจค่ะ ซึ่งก็เป็นการยืนยันมิตรภาพอย่างดีของ YG Family ที่สนิทสนมกันอย่างเหนียวแน่นค่ะ และอีกหนึ่งมิตรภาพดีๆของน้องลิซ่ากับมินนี่ G Idol ซึ่งล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เราได้เห็นกันอยู่ตลอด ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะอยู่ต่างค่ายก็ตามค่ะ และสำหรับศิลปินไอดอลสาวลิซ่า Blackpink กับ 2 เพื่อนซี้มินนี่นิชา และมิยอนสมาชิก G Idol ซึ่งทั้ง 3 สาวก็สนิทกันมากๆค่ะ แล้วก็มักจะนัดเจอกัน แล้วก็ทำกิจกรรมระหว่างที่อยู่เกาหลีเสมอค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะสาวมิยอนได้เผยถึงความน่ารักของลิซ่าและมินนี่ที่ได้ร่วมกันซื้อกระเป๋าอิฟแซงเลอรองสีครีมให้กับเธอเพื่อเป็นของขวัญวันเกิด ซึ่งก็มีราคาอยู่ที่ 2.59 ล้านวอน หรือประมาณ 2,150 ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราวๆ 71,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสำหรับมินนี่และลิซ่าเป็นที่ทราบกันดีค่ะ ว่าทั้งสองสาวเป็นไอดอลชาวไทยที่ไปเดบิวต์ที่เกาหลี ขณะที่มิยอน G Idol เธอสนิทและรู้จักกับสี่สาว Blackpink เป็นอย่างดี เพราะเคยเป็นเด็กฝึกอยู่ในค่าย YG นานถึง 5 ปี พร้อมกับสาวๆ Blackpink แต่เมื่อไม่ได้เดบิวต์เป็น Blackpink เธอจึงย้ายไปอยู่ค่าย Cube Entertainment และได้เดบิวต์เป็นสมาชิก G Idol จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ